อู้ วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มันจะทำไข่เจียว
แน่ใจว่าทำได้เหรอ
เอ้ยไม่เคยทำหลายครั้งแล้วเราที่โรงเรียนแต่อัน ที่ยากสุดก็คือแตกไข่
ต่อไข่
ต่อไข่
ผ่านเนี่ย
Yeah, but it's not perfect. I need to get a perfect cracking.
จะตอกได้ perfect เหรอ
ต้องตอบได้ perfect. Yeah! Yeah! มันได้แล้ว ครั้งแรก
ปกติมันจะเละทุกอันใช่ไหม
ป๊าป๊าแซวลูก
ต้องโดนแซวอยู่แล้วคนเนี้ย
ป๊าป๊าแซวแบบวันหนึ่งกี่คนก็ไม่รู้
ร่วมร้อยครับร่วมร้อย ถ้ามีลูกชายคงไม่แซวอ่ะ เดี๋ยวลูกชายมันต่อยเอา นี่หมวกเชฟเหรอครับ มันกันผมตกไว้ใช่ป่ะ แล้วสูตรเนี้ย แล้วตอนนี้จะทำสูตรของอะไร
ของป๊าป๊า
ของป๊าป๊า
ของที่เราเรียนลืมไปแล้ว
อ้าว ลืมไปแล้ว มีผลต่อการสอบไหม เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ หึ อยากมีบทเหรออยากมีบทเหรอยังไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือก็ได้ละ
ก็ได้ ให้รออีกนิดนึงมั้ย
รออีกนิดนึง กัมมี่ซนมากไหมครับ
สนมาก
แต่ได้ยัง
ได้แล้ว
มันก็พร้อมลุยเลยรออะไรอยู่ อู้ อู้ เกือบเกือบเกือบ
อันนี้วางไว้ไหนอ่ะ อ๋อก็จะบังตรงนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ทำยังไงทำแบบม้วนหรือทำแบบของพ่อที่แบบว่าพลิกเฉยๆ
ทำแบบของพ่อ
ของพ่อ เราจะพลิกได้หรือเปล่าเจ้าจะผ่านการพลิกโดยไข่ไม่ขาดหรือเปล่า จะทำได้ไหม
ไม่ได้
เจ้าจะผ่านได้ไหม
ต้องรอให้ตรงนี้ก่อน
โดยไข่ไม่ขาด อ๋อนั่น
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว นี้แหละ ขาดไหมขาดไหม พลิกเลย ว้าว Congratulations Congratulations my daughter
ได้เลยไหม
<laughs> จริงๆเสร็จแล้วเนี่ยไข่อะ
ปาอีจาน
กระทะจานโอ้จานลืม
ป๊าป๊า
ดูน่ากินนี่ลูก
ได้ละ ยะ
ดูน่ากินเลย ดูน่ากินเลยค่ะป๊าป๊า
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ทำได้
ปกติ
ที่สวยปกติจะเน่าตลอดเลย
ปกติจะแบบ ปกติจะเป็นชิ้นเล็กๆหมดเลย
<laughs> แล้วท้องจะเสียไหมเนี่ย จะให้พ่อกินอีกฟองหนึ่ง
เราจะทำเองหรือว่าแล้วเราชิมด้วยได้ไหมหรือว่า
ให้ลูกทำให้ใช้ลูกแล้วใช้ลูกแล้ว เห็นดูคล่องใช้
บอกเออมาม่ากินด้วยมาม่ากินด้วยลูก
อร่อยไหม แม่อยากกินให้ลูกทำบ้างเหรอ
อยากกินมาก อยากกินที่ลูกทำ
โอเค
พ่อแม่อายุเยอะแล้วน้ำปลาเยอะได้
โอเค ต้องใส่ช้อนนึงเพราะอันนี้ช้อนเล็ก
เยอะอะไร
<laughs> ไม่ผู้ใหญ่ชอบรสจัดไง กระทะร้อนแล้วลูกลงเลย ว้าว
ตรงพริกได้เลยมั้ยหรือ
พี่ได้เลยพี่ได้เลย เก่งมากเลย
จานจาน
โอ้ย
ป้าป้าพ่อลืมจานตลอดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามาใกล้ๆป้าป้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่มีกินนะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนเอามาให้แม่
น่ากินมาก ขอบคุณนะลูก
แม่จะท้องเสียปะ
ไม่ น่ากิน
เป็นยังไงบ้าง
ดี
แต่แม่ลองดีเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก อร่อยมาก
ทำไข่เจียวเป็นแล้วนะผ่านแล้ว